สวัสดีค่ะ สวัสดี FC คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงชาวราศีพิจิก FC คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงชาวราศีพิจิก Happy สงกรานต์ Day นะคะ ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิต พิจิก คลิปนี้จะมาเตือนเรื่องดาวราหู ราหูเดิมเนี่ยนะ ราหูเดิมเนี่ย ที่อยู่ใน ภพ ปุตตะของชาวราศี การราศีพิจิก นะคะ อันเนี้ยเขาก็ทำมุมเล็งมาที่ เขาเรียกอะไร ตรีโกณมาที่ ชาวราศีพิจิกโดยตรงนะ ราหูที่อยู่ในภพปุตตะเนี่ยกำลังจะย้ายในวันที่ 5 พฤษภาคม เราก็ต้องมาพูดกันว่า ถ้าย้ายแล้วอ่ะมันจะอยู่ในภพไหน มันมาเข้าในภพพันธุ เรื่องดีมีเรื่องเสียมีนะ เรามาว่ากันก่อนเลยว่า เมื่อ ราหูย้ายเข้าภพพันธุเป็นเกษตรดี คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นคนสุดโต่งในทุกๆเรื่องเหมือนกัน ต้องระวังนะคะ เพราะราหูเป็นอะไรที่แบบว่าใครก็บังคับไม่ได้ฉัน เบ่ง คำว่าเบ่งนี่ไม่ได้ขอคือเบ่งแบบไม่กลัวใครไม่ใช่ไปอะไรใครแต่ถ้าใครมาวุ่นวายกับเธอเธอเอาเรื่องแน่ คุณเป็นคนที่วางแผนก็จะทำให้คุณมีชีวิตที่โชคดีและโด่งดัง งานยังหนักเหมือนเดิม แต่คุณก็ผ่านไปได้อย่างสบายๆคุณจะได้บ้านที่ดิน ราหูที่อยู่ในภพที่5นะคะ ก็ถือว่า เป็นราหูที่ ให้ คุณได้พบได้เจอกับสิ่งใหม่ๆอะไรใหม่ๆก็จะมีคุณคนใหม่รักใหม่ นะรักใหม่แล้วมันจะวนไปด้วยนะวนๆอยู่นะราหูเนี่ยพอราหูย้ายมาอยู่ในภพพันธุ มันเขาเรียกอะไรอ่ะ ราหูที่จากเรือนพฤหัสมาอยู่ในเรือนตัวเอง จะมีพลังอย่างมากนะ มีลาภแต่เป็นทุกขลาภนะมีลาภแต่เป็นทุกขลาภ แต่ โดยรวมแล้วพิจิกเนี่ยจะมีลาภผล เยอะ มีลาภผลเยอะเป็นคุณมากกว่าเป็นโทษนะเป็นคุณมากกว่าเป็นโทษสิ่งที่กลัวที่สุดก็คือ เสาจะย้าย ไปอยู่ในภพปุตตะแทนอันนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันในคลิปของดาวเสาร์ นะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี่ยเอาภาพรวมไปก่อนเมื่อพระรหัสย้าย นะพระรหัสของคุณมันจะย้ายเข้าภพมรณะถามว่าดีไหมข้อดีคือ มันต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง นะไม่คิดหน้าคิดหลัง ต้องรอบคอบแม้นจะมีความมั่นคงร่ำรวย ก็ประมาทไม่ได้นะระวังการลุ่มหลง ถูกหลอกลวงถูก อิจฉาตาร้อนศัตรูจะเปิดเผยตัวอย่างชัดเจนคุณอาจจะมีข่าวร้ายของผู้ใหญ่ที่คุณนับถือ นะคะ ทีนี้ราหูไหวพริบปฏิภาณ จะดีอยู่แล้วจะช่วยให้คุณได้ฉุกคิดแม้กระทั่งเพื่อนสนิทที่สร้างปัญหาให้คุณคุณก็สามารถจะเคลียร์ได้คุณเนี่ยข้อเสียของพิจิกนะคืออะไรมะ รักเพื่อนมาก แล้วเพื่อนเนี่ยเป็นตัวสร้างปัญหาแล้วเพื่อนเนี่ยเป็นตัวอิจฉาแต่เพื่อนเนี่ยจะหลบซ่อนไม่เปิดตัวไม่เปิดเผย แต่ราหูมาอยู่ตรงเนี้ยมันจะช่วยให้เขาเปิดเผยตัวตนของเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัวราหูมันคือเงามันคือความไม่จริงมันคือความไม่จีรังมันคือความหลอกลวงมันคือดีต้นร้ายปลายดี นะอิทธิพลของราหูดีไหมมี เนี่ยก็สร้างความร่ำรวยให้คุณสร้างความฉลาดปราดเปรื่องให้คุณ แต่ว่า เขาเป็นดาวบาปเคราะห์ เขาแทรก ความอัปยศโอสูเอาไว้ด้วยถ้าคุณไม่อยู่ในทำนองครองธรรมและคุณหลงลูบจูบกระดาษไปกับราหูนะคะ อย่างไรก็ตามเสาและราหูเขาเป็นคู่มิตรกัน ช่วงที่เขาจรมาสวนกันหรือเจอกันเนี่ยมันจะมีทั้งเรื่องร้ายและดีนะเรื่องดีคือเสาเนี่ยเป็นดาวที่รอบคอบ ราหูเนี่ยเป็นดาวที่มีไหวพริบปฏิภาณดีสองดาวนี้มาเจอกันจะทำให้คุณเนี่ยแก้ไขปัญหาผ่านอุปสรรคไปได้ จังหวะนะจังหวะเสาที่ อยู่ในภพกระดุมพระ นะอยู่ในภพกระดุมพระ เขาเรียกว่าเดี๋ยวนะ เสามาอยู่ในภพ บุตตะแทนใช่ไหมแล้วมาจากภพ พันธุเนี่ยนะเสาในภพนี้ เขาถือเป็นพินทุบาทเหมือนกัน คุณจะมีความหวาดระแวงคุณต้องมีสติมากๆบางทีฉลาดจนโง่เขลา อย่าเชื่อใจ ใครคุณจะเสียใจทีหลัง แต่เชื่อว่าดาวราหูที่เป็นคู่มิตรเนี่ย จะมาช่วยคุณได้ คือ มันตีโกนดีไง ชาวพิจิกเนี่ยแล้วพิจิกเนี่ยมีอังคารน่ะ เป็นเจ้าเรือนพออังคารเป็นเจ้าเรือนปุ๊บเนี่ย ตอนราหูมันอยู่ มันดีแต่พอเสามาน่ะเขาเป็นคู่ศัตรูกันอันเนี้ยคล้ายๆชาวราศีสิงห์ เพราะสิงห์จำได้ไหมที่พี่บอกว่าสิงห์เขามีอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนแล้วเขามี8จรมะเร็งก็เป็นคู่ศัตรูใหญ่ก็ต้องระวังเรื่องหัวล้างข้างแตกเจ็บไข้ได้ป่วยผ่าตัดอะไรเงี้ย ส่วนทีนี้ พอเสามะเร็ง กับ ภพที่มีอังคารเป็นเจ้าเรือน ถ้าไม่มีดาวอื่นช่วยนะ ก็เหนื่อย นะก็ต้องระวังเรื่องการอุบัติเหตุ รถชน กระดูกหักโดยเฉพาะขาซ้ายจำไว้เลยนะ ชาวพิจิกให้ระวังเรื่องขาซ้ายหัก หรือขาซ้ายเจ็บ หรือขาซ้ายกระดูกอะ อะไรที่เกี่ยวกระดูกกระดูกฟันด้วย ให้ไปตรวจซะ แก้เคล็ดโดยการไปหาหมอฟันจะดีมาก เตือนชาวราศีพิจิกเลยนะคะ โอเค นี่เป็นคลิปของเดือนพฤษภาคม แต่เราเน้นที่ ดาวราหูไว้ก่อนนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ ชาว พิจิก ติดตาม คลิปเพื่อเป็นแนวทางในการมีสติ นะคะมีสติ คือ รับฟังไว้ไม่ต้องงมงาย เรา พิสูจน์ได้ในทุกๆเรื่องนะคะ แต่ เขาเรียกคนเราอะวัวหายล้อมคอกไม่ใช่เรื่องดี ขอให้ชาวราศีพิจิก เที่ยวสงกรานต์ให้สนุกนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ